สวัสดีครับ เคนนะครับ ฝ่ายขายจากคอนโด The Living Ramkhamhaeng ครับ วันนี้ ShortScene EP 8 นะครับ จะมาในหัวข้อจัดห้องให้ปลอดภัยกับเด็กเล็กนะครับ วัย 1-5 ขวบนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการจัดห้องสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 1-3 ขวบนะครับ แต่ว่าไม่เกิน 5 ขวบนะครับสำหรับพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับ ก็ควรจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่มีมุมแหลมคมนะครับ มีวัสดุผ้ามาห่อหุ้มไว้ หรือจะเป็นชั้นวางของก็จะต้องเป็น built-in ที่ยึดกับผนังให้มั่นคงแข็งแรงนะครับ ตัวอย่างรูปก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของห้องนอน ห้องนอนก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็ไม่ควรที่จะให้เป่าลงโดนเด็กโดยตรงนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีเตียงแยกสำหรับเด็กโดยเฉพาะ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ในส่วนของเตียงก็จะต้องมีวัสดุที่แข็งแรง มีราวกันตกต้องยึดแน่นนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้หมอนผ้าห่มที่หนาเกินไปนะครับ เพราะอาจจะทำให้เด็กหายใจลำบากได้ครับ ในส่วนของห้องน้ำก็จะต้องเน้นในเรื่องของพื้น อาจจะต้องมีในส่วนของพรมกันลื่นในห้องน้ำนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ในส่วนของการเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะต้องถอดปลั๊กและเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้เด็กหยิบจับได้นะครับ แล้วก็มาในส่วนที่ห้องครัวนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุที่ไวไฟนะครับ ก็ควรจะไม่วางไว้ใกล้มือเด็กนะครับ เช่นพวกพลาสติกนะครับ แล้วก็ในส่วนของบันไดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ทำเป็นราวกันตกให้เด็กนะครับ เนื่องจากว่าพื้นต่างระดับมันจะอันตรายต่อเด็กเสมอนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน ShortScene EP หน้านะครับ สวัสดีครับ